สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รับสมัครคนไทยไปซาอุ เงินเดือนสูง หนึ่ง แสน บาท กรมจัดหางาน รับสมัครคนไทยทำงานซาอุ เงินเดือนสูงสุด หนึ่ง แสน สิบแปด สิงหาคม หกห้า กรมการจัดหางานเปิดรับสมัครคนหางานเพื่อไปทำงานซาอุดิอาระเบียกับนายจ้าง ซึ่งประกอบกิจการบริการทางการแพทย์จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย อัตรา และนายจ้าง ซึ่งประกอบกิจการคลินิกสัตวแพทย์จำนวน สิบห้า อัตรา ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม หกห้า คุณสมบัติต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ มีสุขภาพแข็งแรง อัตราค่าจ้าง หนึ่ง พนักงานตัดขนสัตว์เลี้ยง เพทกรูมเมอร์ จำนวน ห้า อัตรา ค่าจ้างเดือนละ สามพัน ริยาล หรือประมาณ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท สอง พนักงานบ้านพักสุนัข จำนวน ห้า อัตรา ค่าจ้างเดือนละ สามพัน ริยาล หรือประมาณ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาท สาม ผู้ช่วยสัตวแพทย์จำนวน ห้า อัตรา ค่าจ้างเดือนละ สองพันสามร้อย ริยาล หรือประมาณ สองหมื่นสองพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท สี่ พยาบาลทั่วไปจำนวน หนึ่งร้อย อัตรา ค่าจ้างเดือนละ สามพันห้าร้อย ริยาล หรือประมาณ สามหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบหก บาท ห้า ผู้ดูแลผู้ป่วยหรือคนชราจำนวน สามร้อย อัตรา ค่าจ้างเดือนละ สองพันห้าร้อย ริยาล หรือประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หก พนักงานทำความสะอาดเพศหญิงจำนวน หนึ่งพัน อัตรา ค่าจ้างเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ริยาล หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม บาท ทำงานต่างประเทศสมัครอย่างไร ยื่นใบสมัครได้ด้วยตนเองณ สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัด สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานคร พื้นที่ หนึ่งถึงสิบ กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ฝ่ายจัดส่งไปทำงานไต้หวัน และประเทศอื่นๆ ชั้น สิบสอง อาคารสำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานคร พื้นที่ สาม ถนนมิตรไมตรี แขวงดินแดง เขตดินแดง กรุงเทพ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม หกห้า ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์ทางเว็บไซต์ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หลังจากนายจ้างคัดเลือกคนหางานด้วยตนเองผ่านการสอบสัมภาษณ์แบบออนไลน์ ข้อมูลจากกรมการจัดหางาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ